วิธีเช็คพัสดุใน Shopee เช็คดูว่าตอนนี้สินค้าถึงไหนแล้ว เราจะได้รับของวันไหน มาดูขั้นตอนการเช็คแบบง่ายๆกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Shopee เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดไปที่ฉันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกไปที่เมนูสถานะที่สินค้าของเพื่อนๆอยู่นะครับ อาจจะตัวอย่างนะครับ เป็นสินค้าตัวนี้แล้วกันเนาะ เมื่อเข้ามาเจอสินค้าแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไว้ที่ตัวหนังสือตรงนี้ที่มันมีไอคอนขนส่งอยู่นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถเช็คพัสดุที่เราสั่งไปจากหน้านี้ได้ การส่งของในบางชิ้นนะครับ มันจะมีให้เราดูแผนที่ดูแมปได้นะครับ ว่าตอนนี้สินค้าอยู่ตรงไหนแล้ว เหมือนตัวอย่างนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับ เลื่อนในส่วนนี้ขึ้นไปนะครับ เราสามารถดูได้นะครับว่าสินค้าที่เราสั่งไป เราสั่งในวันไหน เวลาเท่าไหร่ และตอนนี้สินค้าที่เราสั่งไปถึงไหนแล้ว สามารถมาเช็คเป็นข้อมูลจากตรงนี้ได้นะครับ และในส่วนนี้นะครับมันจะมีบอกเลยนะครับว่าสินค้าจะได้รับวันที่เท่าไหร่ ตรงนี้นะครับให้ประมาณเอานะครับ มันจะไม่ตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จากที่พบเจอบ่อยๆนะครับ สินค้าที่ผมสั่งไปนะครับ มักจะมาถึงก่อนสถานะที่ขึ้นจากตรงนี้นะครับและตรงนี้นะครับมันก็จะมีบอกให้เรารู้นะครับว่าสินค้าตัวนี้ใช้บริการขนส่งอะไรอยู่ จากตัวอย่างนะครับก็จะเป็น Flash Express และเพื่อนๆนะครับสามารถคัดลอกหมายเลขพัสดุจากตรงนี้ เพื่อไปตรวจสอบสถานะการขนส่งเพิ่มเติม ในเว็บไซต์ของการขนส่งของสินค้าตัวนี้ได้นะครับและถ้าเป็นในกรณีที่สินค้าเพื่อนๆนะครับมีปัญหาในเรื่องของการขนส่ง ก็สามารถกดไปที่ไอคอนตรงนี้ เพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Shopee และส่งคำร้องให้เจ้าหน้าที่เช็คข้อมูล เช็คสถานะ และช่วยเหลือในเรื่องของการขนส่งได้นะครับเรามาดูอีกสักตัวแล้วกันนะครับ เป็นสินค้าตัวนี้เนาะให้เรานะครับกดไปที่ตัวหนังสือที่มีไอคอนการขนส่งขึ้นอยู่นะครับ กดมาแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าสินค้าตัวนี้ในการขนส่งนะครับไม่มีแมปให้เราดูนะครับแต่ข้อมูลทั้งหมดในหน้านี้นะครับในเรื่องของการติดตามสถานะหมายเลขพัสดุและการขนส่งนะครับก็จะมีให้เราดูครบถ้วนเหมือนกันเลยนะครับอาจากตัวอย่างนะครับมันก็จะมีข้อมูลที่เราเริ่มสั่งสินค้าขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับและไล่เรียงไปเป็นสถานะที่สินค้าอยู่ปัจจุบัน สามารถมาเช็คข้อมูลจากตรงนี้ได้นะครับทั้งนี้นะครับเพื่อนๆสามารถคัดลอกหมายเลขพัสดุตรงนี้ เพื่อไปเช็คกับการขนส่งของสินค้าตัวนี้โดยตรงได้นะครับจากตัวอย่างนะครับสินค้าตัวนี้ใช้การขนส่งเป็น Shopee Express มันก็จะมีข้อมูลให้เราดูอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆนะครับสามารถออกจากหน้านี้ จากนั้นนะครับเข้าไปที่แอป Google และกดไปที่การค้นหาตรงนี้ เสร็จแล้วให้พิมพ์ชื่อการขนส่งสินค้าของเราได้เลยนะครับจากตัวอย่างนะครับเป็น Shopee Express หรือว่า spx ก็ให้เรานะครับพิมพ์ไปเลย spx พิมพ์เหมือนข้อมูลที่ปรากฏอยู่ใน Shopee ได้เลยนะครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้กดค้นหาได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Shopee Express นะครับ และให้เรานะครับมาดูนะครับว่าเว็บไซต์มันมีให้เราวางเลขพัสดุตรงไหน จากตัวอย่างนะครับเป็นตรงนี้เนาะก็ให้เรานะครับกดจิ้มค้างไว้ในช่องนี้เลย เสร็จแล้วให้กดวาง เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดติดตาม เราก็สามารถเช็คสถานะเลขพัสดุจากตรงนี้ได้นะครับ บางทีนะครับการคัดลอกหมายเลขพัสดุมาเช็คจากเว็บไซต์โดยตรง บางตัวก็อาจจะมีข้อมูลที่มากกว่า การที่เราไปเช็คในแอป Shopee นะครับ เพื่อนๆนะครับก็ลองไปเช็คทั้งใน Shopee หรืออยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองมาเช็คในเว็บไซต์ได้นะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเช็คพัสดุใน Shopee หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ